ค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับคนละครึ่งก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่อย่างน้อยก็
อืม
มีใช้มีจ่ายกัน
อืม
ในช่วงนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐส่วนเรื่องดีๆวันนี้ครับที่เราอยากนำเสนอคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้ครับน้ำตาของการรอคอยกว่าสามสิบปีครับเหตุการณ์นี้ครับหลังจากที่คุณตาท่านหนึ่งนะครับวัยแปดสิบสี่ปีป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ร้องขอครับบอกให้ญาติๆเนี่ยช่วยตามหาลูกชายที่ไม่ได้เจอกันนาน แล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับ พระ พระท่านนี้ คือลูกชายของคุณตาครับ
อ๋
ไป
อืม
อ
บวชเป็นพระอยู่ที่ยโสธร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยสุดท้ายก็ตามหากันจนเจอฮะ น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบแก้มคุณผู้ชมครับสิ้นสุดการรอคอยเสียทีกว่าสามสิบปีที่ผ่านมาหวังมาตลอดครับว่าจะได้เจอหน้าลูกชายอีกสักครั้งครับ นี่คือคุณตันนงฮะอายุแปดสิบสี่ปีเป็นอดีตทหารพรานปัจจุบันท่านป่วยครับนอนรักษาตัวอยู่นะครับท่านป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สี่ก็บอกให้ญาติๆเนี่ยช่วยกันออกตามหาลูกชายไม่เจอกันมานานกว่าสามสิบปี หวังจะมีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้ายต่อสู้กับอาการป่วยครับ จนสืบสาวราวเรื่องไปช่วยกันออกตามหาไปไปทราบว่าลูกชายเนี่ยบวชเป็นพระ แล้วท่านเป็นถึงเจ้าอาวาสวัดที่จังหวัดยโสธรเลยนะครับ
ค่ะ
โดยคุณตานงเล่าบอกว่าพบรักกับภรรยาเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนอายุยี่สิบได้แล้วก็อยู่กินกันจนภรรยาเนี่ยตั้งท้องคลอดลูกชายออกมา แต่สุดท้ายเป็นอันต้องเลิกรากันไปตอนที่ลูกชายอายุได้สามเดือนเท่านั้นครับ
อืม
ทางด้านพระครูสมุธรรมคุปฐานวโร เจ้าอาวาสวัดจิตตวิโสธนารามครับท่านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็รับราชการทหารครับ ส่วนสาเหตุที่หันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสไปบวชเนี่ยเพราะว่าทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียภรรยาและลูกจากอุบัติเหตุครับ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็บวชมาสิบเอ็ดพรรษาแล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับพระครูท่านบอกว่าเมื่อทราบข่าวว่าโยมพ่อเนี่ยป่วย ป่วยเป็นมะเร็งก็เดินทางมาเยี่ยมอาการทีนี้เมื่อทั้งสองเจอหน้ากันคุณผู้ชมครับนี่ฮะ น้ำตาแห่งความรอคอยนะฮะ น้ำตาของพ่อลูกนะครับไหลออกมาสร้างความดีใจความประทับใจต่อครอบครัวครับเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งสองท่านเนี่ยนะครับทั้งพ่อทั้งลูกไม่ได้พบหน้ากันไม่ได้เจอหน้ากันเลยครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆที่เราอยากนำเสนอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีจะกี่สิบปีก็ตาม
ค่ะ
อย่างเช่น คุณตานง กับพระครูท่านเนี่ยสามสิบปีนะฮะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยก็หากันจนเจอ หากันเจอจนได้ อ่ะคุณผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากจะแบ่งปัน
ค่ะ
สร้างความสุขนะฮะสร้างรอยยิ้ม
อืม
แบ่งปันกันมาได้ครับช่องทางออนไลน์ของเราเนี่ยฮะส่งเรื่องราวดีๆเข้ามาเดี๋ยวเรามาแชร์เรามาเล่าเรามาบอกต่อกันทาง Facebook ของเราบอกมาได้เลยครับที่ Facebook MONO NEWS ครับหรือว่าจะ
ค่ะ
add ไลน์ก็ได้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อืม
เราไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่เลยเนาะ
ใช
ใช่ๆ
่
เรามีไลน์นะ
ไลน์เรามีนะส่งข่าวให้กับคุณผู้ชมทุกวันนะ ที่ ไลน์ Good Morning Thailand
ค่ะ
เรามีส่งข่าวส่งคลิปให้คุณผู้ชมได้ติดตามทุกวันอยู่แล้วส่งมาช่องทางนี้ก็ได้ที่แอปพลิเคชัน
อืม ค่ะ ใช่
ไลน์ ก็ได้นะครับ
สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ ที่ขึ้นอยู่นะหน้าจอขนาดนี้เนอะ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรก็มาแชร์กันค่ะ